โอ
ครับผม
มันก็ศูนย์ตัวมันก็เครียดมันก็ไห้มันเหลียใจมันก็ไห้ตัว
้ โอ้อืม
อ่า
นี่
สะอื้นออกจน
ไว้จนว่าอื้อพ่อใหญ่กุลเลยว่าเฮ้า
เออ
เออ
อยู่เดี๋ยวนี้อืมสี่
อืม
อืม
กันสี่อยู่นี่คันว่าสองเอาสองมาเห็นบ่
โอ้ อ่า
เออคันเอาสองมาเลขสามตัว
เออ
ห้วยกลับ
อืม
เฮาก็ได้แล้วแม่นบ่
แม่น
อ่า
ศูนย์หนึ่งกับสองสี่สองแม่นบ่
เออ
อ่า
พอ
แม่นแล้ว
ก็ถือแล้วแม่นบ่
อืม
งวดนี้ก็นี่ละ
อ่า
อืมสองหนึ่งบ่สอง
อ่า
เออ
หนึ่งกับไอ้สี่หนึ่งนี่ละ
อ่า
เออ
อืมนี่ละ
อืม
นี่ละ
โตเด่นเน้นพี่น้อง
สองหนึ่งเออ
โตเน้น
อันสองศูนย์นั่นสองศูนย์นี่กับบันศูนย์ว่าศูนย์อยู่ได้พอพอแม่นบ่
โอ้
ศูนย์ศูนย์แล้วว่าเจ้าของทุกข์ยากอ่ะ
เออ
อือ ว่าเจ้าของทุกข์เจ้าของยากศูนย์
เออ
ศูนย์ให้เจ้าของนี่ก็ก็สิตีใจ
เออ โอ
สองศูนย์แม่น้บ่พอ
อืม
อือศูนย์ให้เจ้าของ
อ่า
เออ
ว่าเป็นหยังคือทุกข์คือยากแท้คือลำบากแท้ยามใดสิรวย
โอ้ เออ
คือเพิ่นลูกกับบ่ฮอดบ่มีผ้าอ้อมผ้าหยังมาห่มมาผูกก็เลยวางสิดิศูนย์ศูนย์เครียด
เออ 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 อืม
ครับ
ว่าเจ้าของลำบากเอาเลยให้นั่นล่ะ
อืม
เออ
อันละ
อืม
จื้อได้คักวันนั้นนี่
อืม
โอ
โอ
ตีแตกๆ
้
้
เด้อหมู่เจ้า
เออ
ตีแตกๆเด้อ
อ่า
อืม
มีหมองใดมาขึ้น
อืม
นี่บ่
เออ
โอ้ยก็
คือของข่อยบ่
บ่ทันได้รู้แหล้วแม่
อืมพ่อไงหู
<laughs>
อืม
เออแต่ว่าเกิดแม่นี่อุ้มลูกน้อยมานี่มาศูนย์ให้เจ้าของเนี่ย
อืม อุ้มอุ้มเอาศูนย์ว่าเจ้าของทุกข์นี่ทั้ง
อ่า
เออ
ศูนย์ว่าเอากูคือทุกข์คือยากเด้ผ้าอ้อมสิมาปกลูก
อืม
อ่า
สิมาหมุนหัวให้ลูกนี่ก็ยังบ่มีเอาลูกมาดอยไว้จังซี่แม่พอ
เออ เออ
เออเอาสิเอาผ้ามาห้องหัวสิเอาผ้ามาปกมาบังลูก
โอ้ เออ
มากอดเอาลูก
เออ
อาผ้ามาปกมาห่อนี่ก็บ่มี
โอ
ครับผม
มันก็ศูนย์ตัวมันก็เครียดมันก็ไห้มันเหลียใจมันก็ไห้ตัว
้ โอ้อืม
อ่า
นี่
สะอื้นออกจน
ไว้จนว่าพ่อใหญ่กุลเลยว่าเฮ้า
เออ
เออ
ไปยัง
เออ
ฝันติอืม
โอ
เออ โอ้หัวขึ้นมาเออว่าติ
้
เออ
โอ
วาง้สิละพอ
เอาหัวมาขึ้นมาเศร้าไห้ไปไปไปแม่
เศร้าไห้แต่ว่าเมียเด้
โอ
เด้
อือเมีย้เด้
โอ
โอ้ยเมียโอ้ยเมียข่อยเลยวางสิ
้
เออ
เออ
เมียข่อยวางสิอันนั่งอันนั้นก็บ่ถือดอกพากันซื้ออยู่กับบ่ถือดอก
เออ อ๋อ อืม เออ
อืม
อันเพิ่นไปหาแม่นั่นบ่
อืม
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 อืมก็เลยว่า
อืม
คันแม่นเพิ่นเรียกตน
เออ
อ่า
เพิ่นก็ให้ละงวดนี้พอ
แม่นเออ
เจ้าภูมิเจ้าที่ตีไป
ฝันว่าได้ให้แม่นะเออฝันว่าได้ให้แม่เพิ่นก็สิให้ตัวเจ้า
เออเออ
อ่า
ภูมิเจ้าที่
เออ
เจ้าที่เจ้าทางเนาะขอ
เออแม่น
อ่า
เพิ่นเนาะ
นี่ดอก
เมื่อนั้นตั้มศาสตร์แล้วแล้วก็เลยว่าสิเอาศาสตร์ไปถวายอาจารย์
อ่า
เออ
เพิ่นเลยไปธุดงค์
ติ โอ้อาจารย์ไปทุดง
อืมอาจารย์ไปธุดงค์ตามศาสตร์แล้วๆอืม
อืม
ได้ ยี่สิบสี่ผืน
เออโอ้โธ่
ก็เลยสิเอาไปถวายเพิ่นหกผืน
ห่วย มันก็ออกสี่สองพอดีตัวแม่ล่ะ
เออ
เออ
ได้ยี่สิบสี่ผืนพอ
โอ
เออ
อื้ม
โอ
อืม้
พอดีเป๊ะเลย
คักบ่
พอดีเป๊ะเลย
เออ
ปาดปาดปาด
อืม
อืม
นี่แล้วอืม
เบิดผือพอดีเลยยี่สิบสี่ผืน
เออหมดผือพอดีพอได้ยี่สิบสี่ผืนทั้งเอาผือมาตะวัดว่าตำแล้วแล้วสิเอาไป
ปาดโธ่ อืม
อ่า
ถวายเพิ่นสิไปถวายเพิ่นหกผืน
เออ เออ
อ่า
เนี่ยขอยขอยเลยว่าเอาเอาไปสาดไปถวายเพิ่นหกผืน
เออ
มันสิบ่หก มีหกบอกขอยเลยว่าสินะ
เออ เออ
เพิ่นเลยบ่อยู่
เออ
เพิ่นเลยว่าคันแม่นมากกะสิมาเข้าพรรษา
อืม
โอ
โอ
เออ้เพิ่นว่าเพิ่นไปเรียนวิชาอาคม
้
โอ
อ่าอ่าอ่า
้
ไปหาวิชามาสอนแม่ออก
โอ้
เออ
เออเรียนไปหาวิชา
ตำศาสตร์ได้ยี่สิบสี่ผืน
เออ
เขียนใส่ขางเฮี้ยนไปอีกสี่สองอีก
เออ
อ่า
สามตัวเขียนอีกหาเก้าสามอีก
เออ เออ เออ
ปาดตู้
ขากบอพออืมขากบอ
อืม อืม
เออ
บัตรสิบ่ได้มันว่าเนาะ
อืม มากงวดสิบ่ได้
อืม บุญมีแต่กำบังมันอีดีดิมันบ่แม่
บุญมีแต่กำบัง เออบุญเฮาบ่มีพออืมคันเพิ่นสิให้เว้าไปซื่อๆก็ได้
อืม เออ เออ
งัวออกลูกซื่อๆน่ะ
เออ
น่ะ
ไปเว้าว่า มันออกวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ซื้อสองหนึ่งหนึ่งสองก็ถือ
อ่า
ออกวันที่ยี่สิบก็ไปซื้อสองศูนย์ศูนย์สองก็ถือ
เออ
อื
เออ
อืม
ม
ไก่ตีกันนั่น
เออ
อ่า
กับเป็ดนั่น
เออ
ไปตีใส่ศูนย์แปดแปดศูนย์ถือซ้ำไหมพอ
เออ
คักบ่
ไก่ตีกันกันไปตีเรียกกันถึก
เออเออ ไก่ตีกันตีเป็ดน่ะ
เออ
อ่า
ก็เลยตีใส่
โอ้ไก่ก็เป็ดตีกัน
เออเป็ดไก่ไปตีเป็ดตาย
โอ้ เออ
อ่า
พอก็เลยว่า
เออ
อันเป็ดมันกับเป็ด
เออ
ไก่กับเก้า
เออ
น่ะ
เออมันศูนย์ให้กันก็ซื้อแปดศูนย์เก้าศูนย์คือซ้ำพอ
เออ เออ
เออมันมันสิถึกเจ้
เออไงว่าเขาว่าพี่บ้า
เออ
โอ
เขาว่าข่อยเป็นบ้าดิ
เออ้โอ้นี่บอกเขาว่าเลขผีบ้า
เออเขาเลยว่าพี่บ้าให้พี่บ้าถือซะเขาเลยว่า
อ่า
เออเออ
จังซี่ เออให้พี่บ้าถือซะ
เออ
อ
เออ
เขาว่าจังซี่
โอื
ม
เออ้บางลาบางหมอเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนั่ง
อืม
เบิ่งแล้วเพิ่งพัดเพิ่งขึ้น
เนี่ย
ดิ
โอ
อืม
เออ้ เอามาข้อเอามาข้อมาฝากพอพอไหวไป
อืม
จ้า
กินเนี่ย
เออ
เดี๋ยวไทยเรียบร้อยก่อน
มาข้อ ดูดู
เออเนาะเออ
จ้า
ดูดูมาข้อ
อืมบักข้อกระดกพ่อบักข้อ
งามบ่แม่
จ้ายังวะ
จ้า
บ่สิได้ไปเอาต้นบักข้อพุ่มต้นบักข้อฮ้อนไหม
งามคือหยังนี่ได้พอ
นี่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 
โอ
เออ
ต้นมะข้อ้
เอามันเป็นยามติ
เออบักข้อต้นต้นนั้นให้เลขถึกดิ
ไอ้เด็กเด็ก
ติ
เออ
มันมันมาตั้งแต่โดนแล้วคอตัวคอตัวนี้
อืม มันไปกลนกลางใช่ไหมต้น
อืม
โกนกลางอืมมาตะปูตะปูแต่สื่อหน้าทงนี่ตั้งแต่เจ้าเก่า
ข้อต้นนั้น อืม เออ
เพิ่นจนว่าเพิ่นตายหนีจากไปหน้าทง
อืม
โอ
นี้
ครับ
้
อืม
ผม
เพราะว่า
เอาฟันท่งแม่บัดนี่เฮา
ฟันธง
เออ
อ่า
ฟันธงกันนั่นละ
เออ
อืม
อ่า
โตมากๆแข็งๆตัวไหนก็
เพราะว่า สี่หนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งหั่นละพอ
อ่า
โอ
สี่หนึ่งสองหนึ่งนี่ละ
้สี่หนึ่งสองหนึ่งเออโตมักแข็งๆเออ
เออนั่นละอัน กับกับบ่ได้ว่าฟันธงเด้อ
อืม
อืม
เอาฟันไปโลดไปยัง
<laughs>
มีเท่าไหร่หยุมโลดไปยังลอตเตอรี่เฮา อืม
อืม
โอ้อืม
อืม
บักคอหน่อย
อืม
แล้วก็แต่เออ
อืม
แซ่บอยู่พอ
อัน
โอ้ยของแซ่บแล้วบักคอเนาะ
อุ้ยสุดยอดเลย
อืมแกแก
แม่ว่าแม่ว่าเอาไปขายถุงละสิบบาทอันหัวแลนตามกันเป็นยังผู้ซื้อ
เออ โอ้ยพุ่นแล้ว
แลนตามกันบ่ว่า
เออ
อืม
ได้พอ
เออ
เออ
ลูกมีอยู่บ่ขึ้นแม่มันนี่ล่ะขึ้นเองไปโดแด้
เออ
จ้าหนูนี่ล่ะขึ้นเอง
เออ
เนี่ย
นั่นละ
จ้า
ขึ้น
แต่
มันดก
เจ้
ว่า
เออ
แต่ว่าสองสองหนึ่งกับ กับสองศูนย์
เออ
อืม
ข่อยว่าบ่ลางกับบนเด้อ
โอ
โอ
อืม้ บ่ลางกับ้บนเด้อสอง
อันตัวซีหนึ่งนี่บัตรนี่
สองหนึ่งกับสองศูนย์สี่หนึ่งกะสินี่ล่ะมันสิเป็นมาจากเลขสามตัวเด้
อืม โอ
มันสิ้เป็นเลขสามตัวได้สี่หนึ่งนี่
เออ
จัก จักมันสิอยู่หางหรือสิอยู่หน้าก็ไป
ตัวตัวใดใส่ละซีหนึ่งก็จะเป็นสามตัว
สี่หนึ่ง
เออ
เอาเก้าใส่ไปยังพอ
ฮะ
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
อืมหรือสิหาสี่หนึ่ง
เอาจักแล้วแม่ที่เอาตัวใดใส่
เอาเก้าใส่
เก้าใส่บ่
เอาใส่
เออเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เออเก้าสี่หนึ่ง
เอาครับพี่ครับผม
อืม มาเก้าเด้
อืม
บางหนึ่งมันก็เก้าสามแล้วเนาะ
เออ
ถ้ามันเป็นเก้าสี่หนึ่งไปจังสี่นะ
เออเก้าสี่หนึ่งสามตัว
อืม อืม
อันอันนี้ความฝันเนาะ
เก้ากับหกนี่มันตัวเดียวกันเด้อ
เออ
เออ
อืม
อ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยครับผม
โอ้หกสี่สามแม่นบ่
ครับ
เออ
หกสี่สาม
เออหก
อืม
อืม
สี่สาม
หกสี่สาม
เออหกสี่สามกับเก้าสี่หนึ่งอันนี้เลขฝัน
กับเก้าสี่หนึ่งเออ เลขเลขฝันเด้อเนี่ย
ครับครับอันเลขมากคือหกสี่สาม
อืม
อืม
เลขอันนี้มักส่วนตัวหกสี่สามนี่มักส่วนตัวอันนี้เลขเลขฝันเดี๋ยวนี้เอาเก้าใส่นี่
เออมากส่วนตัวหกสี่สามนี่ อืม ครับผมอืม
อืม
มีสามตัวมีสองตัว
อืม
อ่า
ให้ถือเด้อแอมมินเอ้ยอืม
อืม ให้ ให้แม่เมื่อดัง
ให้แม่เมื่อดัง แม่เมื่อดังกับว่าได้เรียกร้องอีหยังดอกขอให้ได้ให้แอมมินเพิ่น
เออ ขอให้ดังเนาะเมียเนาะ
เออ เออเออบ่ได้ไป
อืม ให้คนมีโชคนำ
อืมให้เพิ่
เออ
เนาะ
นมีโชค
เออ
ผู้
มี
ผู้ใดสิเพิ่นเบิ่งเพิ่น
อืม
แม่นบ่แพงบ่แพง
ติดตาม
เออว่าแพง
บ่แพง
ให้เขาเจ้ามีโชคมีหมานำ
แม่นบ่แพง
ให้เพิ่นมีโชคมีหมานำทุกคน
อืมบ่แพงดอกอืมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำการบุญวาสนาเลย
เอา ครับผม ครับมันถึงตัวนี้เราไปเฮ็ดบุญเล่นบ่แม่
จับได้บายน้ำการจ้า
อืม
อืม
อืมเข้าพรรษานี่แล้ว
ครับอืม
โอ้
เขาบรรษานี่เฮ็ดบุญกับเจ้าของได้เนาะ
จ้า
ผู้อื่นบ่ได้
จ้าเฮ็ดบุญ
ผู้เฮ็ดนั่นได้ครับพี่ครับผม
อาทิเอาศาสตร์ไปถวายเพิ่นเข้าพรรษานี่ล่ะอืม
ครับผมอืม
ศาสตร์หกผืน
โอ้แม่แม่เตรียมแล้ว
จ้าเตรียมไว้แล้วไปฮอดแล้วสิไปจังหันน้ำมือ
เออ อ
อืม
วันพระวันหนึ่งหันืนา
ม อ่า
บัดนี้อาจารย์เล่นว่าอยู่อืมอาจารย์เล่นว่าอยู่งวดวันหนึ่งหันเราฝันได้
เออ อ๋อ
เราจุดธูปได้
อืม
อ่า
อืม
เพิ่นไปธุดงค์มาดิ
เราไปทุดง
โอ
มือ้นั่นข่อยมันบ่ได้ไปวัด
โอ้
อืม
แล้วทาข่อยว่าสัน
โอ
เด้
ที่ให้ข่อย้ไปตีเลขให้
โอ้
อืม
<laughs>
แล้วจุดธูปได้
อื
เออ
สี่สอง
ม โอ
โอ้โต้
แล้วจุดธูปได้สี่สองแล้ว
เลขจุดธูปก็จะได้ตีฮอดเลขคุณดีแม่
ทาข่อย เออ
<laughs>
กับเราไปเบิ้งอยู่อันกอง
เออ เออ
ไปเบิ้งอยู่กองอืม
เด้
ว่าได้เราได้
โอ้
เก้าสาม
อืม โอ้
อืมก็ไม่ข่อยไปมือนั่นข่อยก็สิได้
เออก็สิได้น้ำกันอีก
อืม
ได้สิได้ แต่ว่าอาจารย์ซื้อบ่ล่ะบ่ว่าสั่นว่า
เออ
บ่ซื้อ
นี่ ของเพิ่นเพิ่นบ่ซื้อ
เพิ่นบ่ซื้อ
เออเพิ่นบ่ซื้อเลขเพิ่นได้แต่บอกอย่างเดียว
จ้า
อืม
เรียกมือนั่นข่อยบ่ไปเพิ่นถาประสันจนว่าสองโมงกว่า
เด้ อืมเอายกอีกทีนึงแม่เฮา
สามโมง ถาแม่เหมือแน่ถาแม่เหมือแน่พะนะ
เออ เพราะว่าวังหันบ่ได้สามตัว
จ้า
บาทนี้คงเอ่อ ตัวนี้แหละเน้นๆเลยสุดท้ายได้เนี่ย
จ้า
เอ่อฟันธงสามตัวสองตัวครับอีที่ครับผม
แม่นแม่นเด้อเจ้าทีเจ้าทางเจ้าพุ่มเจ้าทีบอกเอมมินให้ถือ
อืม อืม
อืมสุคน
ให้ได้ทุกคนให้รวยทุกคนเนาะแม่เนาะ
ผู้เพิ่นมาอืม ผู้เพิ่นมาอัน
อืม
อันนั้นก็ให้เพิ่น
เออ อืมให้สวกให้ เอฟ ซี นั่นแหละแม่ล่ำล่ำรวยรวยๆน้ำเนาะ
เออ
อืมให้เปิ้นได้รวยๆน้ำ
ผู้มาถ่ายถ้ำก็ให้
ครับ
อืม
ร่ำรวยน้ำคือกันให้มีผู้ติดตามหลายๆ
อืม
โอ้สาธุสาธุครับผมอืม
อืมให้มีผู้ติดตาม เขามาส้มหลายๆอืมสิได้
อืม อ่าสามตัว
อืม
นะครับเนาะอ่าแม่เหมือ
บ่แพง
ครับเก้าสี่หนึ่งแต่ว่าเลขมักเลขชอบนี่คือศูนย์สองสองหนึ่งกับหกสี่สาม
จ้า อ่า
อืมอันเลขเจ็ดหนึ่งนี่เจ็ดศูนย์นี่ไปเห็นงูไต
เออ ให้งูตาย
อ๋อ
อืมก็เลยว่าโศกเด้อโศกเด้อก็เลยว่าให้
ครับผม อืม
ยายเหมือโศกโศกเนี่ยเลยเอาไม้ไปเคลียร์แจออกจากหนทางเหลียงงาม้คืออย่างแม่
โอ ครับผมเออ
งู
โอ้งูอย่างมาเหลืองงามกระดอกกระเดียแท้
เหลียงงามงาม
อืม
งู
อืม
เหลี่ยมท้องแม่พอ
ครับผมโอ
อืม้ เหลียงมดตัวได้เด้พอ
โอ้ครับผม
เหลียงมดตัวเลยคือท้องนี่ แล้วก็มาขีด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 แบบนี้
บาทตัว โอ้ครับ
คือทองคำนี่แม่
ครับผมอาโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
คอยว่าป้าดมางาม อืม